คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับริชชี่ปังๆอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่ในค่าย พี จี เหมือนเดิมค่ะ ในเกม Dragon Hatch เจ้ามังกรตัวน้อยๆ อ่า มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะแตกหมื่นอีกไหม มีงบมา สี่พัน บาทนะคะ ทั้งหมดก็คือหมดเลยนะจ๊ะรอบนี้ ชอบเกมเนี้ย ชอบไอ้เต้ามังกรอ่ะ มันน่ารักอ่ะ แตกให้หน่อยนะคะ ก็ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ รอบนี้ อื้อหือ มังกรเกือบแตกแต่ไม่แตก หมุนไปยาวๆ หมุนไปยาวๆ โอ้โห เบ็ดหนึ่งร้อยนะคะ รอบนี้ใส่ไปเลยเบ็ดหนึ่งร้อย อดก็คือพักก่อน อ่า เขียวมาไหม ไม่มา ปั่นไปยาวๆ ปั่นไปยาวๆ นี่แน่ เออ ไอ้เขียวมาแล้ว ยาวไปเลย ปิ้ว เต็มกราฟ ให้ไอ้แดงได้ออกมานะ โอ้โห อืม ก็หมุนไปยาวๆ หมุนไปยาวๆเลยค่ะ หาตังค์ไปกินขนมกันเหมือนเดิมนะคะ ทกทุนมาสี่พัน <chuckles> เขียวมา เออ เต็มกราฟไหมเนี่ย เออ เยี่ย เต็มกราฟอีกหรือเปล่า แม่มังกรจะออกมาไหม แม่มังกรจะออกมาไหมรอบนี้ โอ้โห แม่มังกรออกมาแล้ว แม่มังกร อ่า ยาวไปรอบนี้ขอแตกหนักๆ ได้กำไรมาแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ฟ้ามาแน่นอน ฟ้าเต็มกระดานไหม ไม่เต็มหรอ อ่าตามังกรขอตามังกรหน่อย โอ้โหไอ้แดงน้อย รอบนี้ขอตามังกร ไม่มา ทุนน้อยแตกหนัก แต่ว่านี้วันนี้พกทุนมาเยอะแต่ก็ขอให้มันได้อยู่ ได้คือถอนเลยนะคะทุกคนอย่าโลภมาก จัดคุยตามังกรมาแล้วเต็มกราฟไหม เต็มกราฟไหมตามังกรมาแล้วห้าพันโอ้โห โอ้ย ไอ้ฟ้ามารอบนี้ไอ้ฟ้ามา เต็มคาราเบลบวกมาแล้วบวกมาแล้วหมื่นสอง ไม่ได้ รางวัลก้อนโตบวกมาเท่าไหร่เอ่ย รางวัลก้อนโตบวกมาหนึ่งหมื่นสามพันเออแบบนี้สิ จัดไปรอบนี้เพิ่มเบรเลยแล้วกันนะคะ หมุนไป ดูกันว่ามันจะแตกให้หรือเปล่า อ่ามาอยู่ ไอ้เขียวไม่มา ขอหมุนอีกสักสองรอบไม่เข้าคือถอนเลยนะคะ <laughs> งั้นก็ปั่นไปอีกหนึ่งรอบ โอ้โห ไม่มาเลยค่ะ ขออนุญาตไปถอนตังก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ